นิทานกริม นักดนตรีประหลาด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนักดนตรีประหลาดคนหนึ่งเดินอยู่ในป่าเพียงลำพัง คุณคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ จนไม่มีอะไรจะคิดอีกแล้ว เขาก็พูดกับตนเองว่า ในป่านี้มันช่างน่าเบื่อจริงๆ ข้าจะหาคู่หูดีๆ สักคนดีกว่า เขาก็เริ่มหยิบ คันชักของไวโอลินขึ้นมา แล้วเล่นเพลงหนึ่งให้ดังก้องกังวานไปทั่วทั้งป่า ไม่นานนัก หมาป่าตัวหนึ่งก็เดินย่องมาจากโพรงไม้ตรงกันข้าม เดินเข้ามาหาเขา อาหมาป่าเข้ามา ข้าไม่ต้องการมันหรอก นักดนตรีพูดขึ้น แต่หมาป่าก็เข้าใกล้เขาและพูดว่า โอ้ ท่านนักดนตรี ท่านเล่นเก่งยิ่งนัก ข้าก็อยากเรียนบ้าง เจ้าเรียนได้ไม่ยากหรอก นักดนตรีตอบ เพียงแค่เจ้าทำตามที่ข้าบอก โอ้ ท่านนักดนตรี ข้าจะเชื่อฟังท่านมากๆ เหมือนลูกศิษย์เชื่อครูเลยทีเดียว นักดนตรีบอกให้หมาป่าเดินตามมา และพวกเขาก็เดินไปถึงต้นโอ๊กต้นเก่าต้นหนึ่ง ซึ่งภายในกลวง มันมีรอยแตกออกตรงกลาง ดูนี่สิ นักดนตรีพูด ถ้าเจ้าอยากเรียนกับข้า ก็เอาขาสอดเข้าไปในรอยแยกนั้น หมาป่าทำตามอย่างว่าง่าย แล้วนักดนตรีก็หยิบหินก้อนหนึ่งขึ้นมา วางกระแทกอย่างรุนแรง และขาของหมาป่าก็ติดแน่นอยู่กับรอยแตก ราวกับนักโทษที่ถูกขังไว้ รอที่นี่จนกว่าข้าจะกลับมานะ นักดนตรีพูดแล้วเดินจากไป เวลาผ่านไป เขาก็พูดกับตนเองอีกว่า ในป่านี้ยังน่าเบื่ออยู่ดี ข้าจะหาคู่หูอีกคนดีกว่า เขาหยิบไม้สีไวโอลินขึ้นมาอีกครั้ง เล่นเพลงกระจายไปทั่วทั้งป่า และไม่นาน หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งก็ค่อยๆย่องเข้ามาหาเขา อ่า หมาจิ้งจอกมา ข้าไม่ต้องการมันหรอก นักดนตรีพูดขึ้น แต่หมาจิ้งจอกก็เข้าใกล้และพูดว่า โอ้ ท่านนักดนตรี ท่านเล่นดนตรีเก่งยิ่งนัก ข้าเองก็อยากเรียนบ้าง เจ้าเรียนได้ไม่ยากหรอก นักดนตรีพูดขึ้น เพียงแต่เจ้าต้องทำตามที่ข้าบอก โอ้ ท่านนักดนตรี หมาป่าตอบ ข้าจะเชื่อฟังท่าน ดังศิษย์เชื่อครู ดังนั้นก็ตามข้ามาเถิด นักดนตรีพูดและพวกเขาก็เดิน จากมาถึงทางแคบที่มีพุ่มไม้สูงสองข้าง นักดนตรีจึงหยุดและโน้มต้นไม้ต้นหนึ่งลงกับพื้นแล้วเหยียบมันไว้ จากนั้นก็โน้มต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ลงมาและพูดว่า เจ้าจิ้งจอกน้อยหากเจ้าอยากเรียนรู้จริงๆแล้วก็ยื่นเท้าข้างหน้ามา ให้ข้าสิหมาจิ้งจอกทำตามอย่างว่าง่ายนักดนตรีผูกเท้า ไว้กับต้นไม้ฝั่งซ้ายแล้วก็พูดว่าคราวนี้ก็ยื่นเท้าหน้าขวามานักดนตรีก็ผูกเท้าอีกข้างหนึ่งไว้กับต้นไม้ฝั่งขวาให้แน่น จากนั้นก็ปล่อยมือต้นไม้ทั้งสองข้างก็เด้งกลับขึ้นทำให้หมาจิ้งจอกลอยขึ้นกลางอากาศดินพลานอยู่ รอข้าที่นี่เดี๋ยวข้าจะกลับมานักดนตรีพูดแล้วก็เดินจากไปอีกครั้งเขาพูดกับตนเองว่า ยังคงน่าเบื่ออยู่ดีข้าจะหาคู่หูอีกคนดีกว่าเขาหยิบ ไวโอลินขึ้นมาเล่นอีกครั้งบรรเลงเพลงไปทั่วทั้งป่าแล้วกระต่ายตัวน้อยตัวหนึ่งก็กระโดดดึงดึงเข้ามาหาเขาใกล้ๆอ่ากระต่ายมาข้าไม่ต้องการมันหรอกนักดนตรีพูดขึ้นกระต่ายก็ตอบว่าโอ้ทางนักดนตรีท่านเรียนเก่งยิ่งนักข้าเองก็อยากเรียนบ้าง เจ้าเรียนได้ไม่ยากหรอกนักดนตรีพูดแต่เพียงเจ้าต้องทำตามที่ข้าบอกโอ้ท่านนักดนตรีข้าจะเชื่อฟังท่านดังศิษย์เชื่อครูเลยพวกเขาเดินต่อไปจนถึงทุ่งหญ้าเล็กๆมีต้น แอ็กซ์เพนต้นหนึ่งนักดนตรีผูกเชือกยาวรอบคอของกระต่ายแล้วอีกปลายหนึ่งก็ผูกไว้กับต้นไม้กระต่ายน้อยเร็วเข้าวิ่งรอบต้นไม้ยี่สิบรอบนักดนตรีสั่งกระต่ายวิ่งรอบต้นไม้ยี่สิบรอบเชือกที่มัดม้วน รอบต้นไม้แน่นขึ้นเรื่อยๆและยิ่งกระต่ายดึงเชือกรัดคอก็แน่นขึ้นไปอีกรอข้าที่นี่เดี๋ยวข้าจะกลับมานักดนตรีพูดแล้วเดินจากไป ทางด้านหมาป่าพยายามดัน หยิกและกัดก้อนหินอยู่นานในที่สุดมันก็ปลด ขามันออกมาได้มันโกรธมากจึงรีบวิ่งตามนักดนตรีไปเพื่อจะแก้แค้น เมื่อมันวิ่งผ่านหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกก็ร้องว่า พี่หมาป่าช่วยข้าด้วยนักดนตรีหลอกข้าหมาป่าช่วยดึงต้นไม้ลงกัดเชือกออกแล้วพาหมาจิ้งจอกไปด้วยจากนั้นก็ช่วยกระต่ายที่ถูกมัดไว้และทั้งสามก็ออกเดินทางเพื่อล้างแค้นนักดนตรีระหว่างนั้นนักดนตรีก็เล่น ไวโอลินขึ้นอีกครั้งโชคดีที่ครั้งนี้เสียงเพลงไม่ไปถึงหูของคนที่ตัดไม้ยากจนคนหนึ่งเขาหยุดทำงานโดยทันทีโดยไม่รู้ตัว เขาหิ้วขวานขึ้นมาฟังเสียงดนตรี โอ้ในที่สุดคู่หูที่แท้จริงของข้าก็มาถึงแล้วนักดนตรีพูดขึ้นข้ากำลังมองหามนุษย์ไม่ใช่สัตว์ป่าเขาเล่นเพลงไพเราะมากจนคนตัดไม้ฟังและยืนเคลิ้มหัวใจเต็มไปด้วยความสุขขณะที่กำลังฟังอยู่หมาป่าและหมาจิ้งจอกและเจ้ากระต่ายก็มาถึงพวกมันมีสีหน้าที่ดุร้ายเต็มไปด้วยความแค้นและคนตัดไม้เห็นเข้าจึงยกขวานขึ้น พร้อมกับยืนขวางนักดนตรีเหมือนจะบอกว่า ใครคิดร้ายกับเขาต้องผ่านข้าไปก่อน เหล่าสัตว์ทั้งสามก็ตกใจกลัว รีบวิ่งหนีกลับเข้าป่าไป นักดนตรีจึงเล่นเพลงอีกบทเพลงหนึ่งขึ้นอีกครั้ง เพื่อเป็นการขอบคุณชายคนนั้น แล้วเดินออกจากป่าไป